Hello Hello สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านนี้มีรัก Oracle Tarot วันนี้เราจะมีหัวข้อน่ารักน่ารักนะคะ จะมีเจ้าแมวเหมียวทั้งสี่ตัวให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เจ้าแมวเหมียวอ่ะมีหัวข้อที่จะนำมาบอกเอ่อมาสนุกสนุกกับพวกคุณให้เลือกนะคะ โดยมีหัวข้อที่ว่า ใครกันนะจะเข้ามามอบความดีมอบความร่ำรวย ทำให้คุณร่ำรวยขึ้นทันตาและมีรักที่ดีให้กับคุณ เอาความเอาความร่ำรวยและรักที่ดีมาให้กับคุณ อ่าเลือกดูนะคะ ว่าจะมีคนลักษณะแบบไหนนะเข้ามา หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณที่คบกันอยู่ในปัจจุบัน หรือจะเป็นใครกันนะลองดูนะคะ ถ้าเลือกไม่ทันให้พอชไว้นะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ Star Seed กับไพ่ ยิปซีนะคะ อืม ใช่ โอเค เลือกกันได้หรือยังเอ่ย เรามาดูกันเลยแล้วกันนะคะ กองที่หนึ่งเจ้าแมวสีเขียว ไพ่สรุปไพ่ตัวตนนั่นก็คือ Child of the Cosmos เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันตอนท้ายนะคะ มาดูตัวตนของบุคลิกของคนที่มาเลือกไพ่กองนี้กันนะคะ กองเจ้าแมวแมวเหมียวสีเขียวเนี่ย ได้ไพ่ King of Pentacles คนที่เลือกเจ้าเหมียวสีเขียวนี้นั้น เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการงาน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนักธุรกิจ ค่อนข้างทำงานหนักนะคะ หาเงินเก่ง ประคประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างสูงแล้วค่ะ ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ เป็นนายธนาคาร ค่อนข้างอยู่ในระดับเศรษฐีเลยนะ กับคนที่จะมามาเลือกมาเจ้าชะตาที่มาเลือกกองนี้ ส่วนคนที่ เจ้าเหมียวจะนำพามาให้คุณเนี่ย ที่นำพาความร่ำรวยและรักดีดีๆมาให้เจ้าเหมียวเนี่ย เอ้ยมาให้คุณเนี่ย เขาเป็นคนลักษณะแบบไหน เป็นคนมีอำนาจนะคะ เป็นตัวของตัวเอง King of Swords เนี่ยค่ะ เขาชอบค่อนข้างชอบเอาชนะ พยายามเอาชนะใจเจ้าชะตาคนที่เลือกกองแมวเหมียวสีเขียวเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่รักจริง อาจจะเป็นพวกนักกฎหมาย นักธุรกิจ ทนายความ ดูไพ่ที่สามที่สี่กันเลยนะคะ Eight of Pentacles and Nine of Swords and Nine of Swords คนนี้จะเข้ามาทางผู้หญิงที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องคุณที่มีฐานะทางการเงินที่ร่ำรวย จะแนะนำคนคนนี้มาให้คุณได้รู้จัก เขาจะ อาจจะมาไม่เคยเจอกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันมา หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมด อ่า อ่า เวลามาเจอกันเนี่ย คุณก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะคะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นเนี่ย เขาอาจจะ เขาอะชอบคุณนั่นแหละ เขาพยายามจีบคุณ แต่เขาอาจจะผิดหวังหรือมีเรื่องไม่สบายใจ เอ่อ อาจจะเลิกลากับคู่ครองคนรักเก่า แล้วก็ยังทำใจไม่ค่อยได้ดี แต่เขาอะชอบคุณ อยากจะนำพาเงินทองและความรักดีๆมาให้กับคุณ แต่เขาก็อาจจะแบบมีเรื่องเครียดอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆให้กำลังใจกัน ไพ่สรุปของคุณเนี่ย คุณเป็นคนฉลาดเห็นไหม Child of the Cosmos the Intelligence of the Universe Lie Within อยู่ คุณน่ะเป็นคนฉลาด จักรวาลมอบความฉลาดมาให้คุณ คุณสามารถเอาตัวรอดได้เสมอ ใครที่จะมาหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ คุณก็จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้กำลังใจกันนะคะ ช่วงนี้ทุกคนพบกับปัญหาเยอะมากๆเลยทั้งด้านเศรษฐกิจและโควิดอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองในทางทางที่ดี เขาอาจจะมีปัญหาแต่เขารักและชอบคุณ แต่ในด้านการงานเขาก็มีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ การเงินการงานเขาไม่มีปัญหา แต่อาจจะเป็นทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจเขา คุณเขาอาจจะมีความกังวลสับสนในจิตใจอยู่ในขณะนี้ คุณก็ช่วยเขาแก้ปัญหาก็ถือว่าได้บุญด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเขารักและเขาชอบคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ และเดี๋ยว คุณมาดูกันต่อเลยว่าไพ่กองที่สองเนี่ยเจ้าแมวเหมียวสีส้มเนี่ย เจ้าแมวเหมียวสีส้มเนี่ยจะนำพาใครเข้ามาให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวคอยดูกันเลย เมียวเมียวเจ้าแมวเหมียวสีส้มมาดูกัน เจ้าแมวเหมียวสีส้มใครกันนะ ที่เจ้าแมวเหมียวจะนำมามาให้คุณร่ำรวยอ่ะไพ่ใบสรุปคุณได้ไพ่ Inner Earth โลกภายใน อ่ามาดูกันว่าไพ่เจ้าชะตาของคนที่มาเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ได้ไพ่ Page of Cups นะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กคนคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดี มีบุคลิกภาพที่เงียบเงียบขรึม มีพลังจิต มีสัมผัสที่หก ความคิดของคุณมีอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหว แต่มักประสบความสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ เวลาแบบ ทำอะไรนึกๆขึ้นมา เอ้ย คือคงไม่ได้แล้วแหละ แต่มันก็ได้ซะอย่างนั้นน่ะค่ะ คุณค่อนข้างมีความรักที่ดี คนที่เลือกไพ่เจ้าสีส้มเนี่ย เหมียวสีส้มเนี่ย อาจกำลังเรียนอยู่ ยังเป็นเด็กอยู่หรือเปล่าคะ เรียนมหาลัยหรือเปล่า ส่วนคนที่จะเข้ามา เจ้าเหมียวสีส้มจะนำพามาค่ะหาคุณเนี่ย เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย จะนำความร่ำรวยและรักที่ดีมาให้คุณเนี่ย เขาได้ไพ่ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย เป็นคนที่มีบุคลิกภาพอ่อนไหวเช่นกัน ช่างฝันค่อนข้างเย็นชา ถนัดทางด้านโรแมนติก แต่ชอบ แต่มีความเจ้าชู้อยู่บ้างนะคะ แต่ช่วงนี้เขาคิดอยากแต่งงาน อยากเริ่มชีวิตใหม่ๆ เขาอยากมีฐานะที่ดี เขาหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะคะ มาดูไพ่ใบที่สาม ใบที่สี่กันเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เขาจะมา เอ่อ แนะนำหรือ นำพาสิ่งใดๆมาให้คุณลองมาดูกันซิ Seven of Pentacles and King of Cups คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปก็ว่าได้เลยนะ เขาจะมาเปลี่ยนคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขาจะทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เขาสองคนจะมีธาตุลักษณะเป็นเด็กมาสองคนเลยนะ ดูในนี้ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เขาจะมีความมั่นคงทางด้านการงานมากๆเลย แต่คนที่แก่กว่าอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเจ้าชู้ แต่เขาจะนำเงินและความมั่นคงฐานะที่ดีมาสู่คุณ เขาหลงรักคุณมากๆเลยนะ คนที่อายุมากกว่าคุณเนี่ย แต่คนที่อายุอ่อนกว่าเขาก็รักคุณ เขามีเงินด้วย และเขาเก่งฉลาดค่อนข้าง perfect เลยดูสิ ขึ้นเจ็ดเหรียญเนี่ย เขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาโอ้ฟินเลยกองนี้ เอามาดูไพ่สรุปใบสีส้ม เจ้าเหมียวสีส้มนะ You are inner earth you are survive this new solution and beginning คุณจะ คุณจะผ่านวิกฤตชีวิตนี้ไปได้ คุณอาจจะเจอวิกฤตมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้แก่คุณ ปัญหาทุกอย่างกำลังผ่านไปนะคะ กองสีส้ม ฟินอีกแล้ว มีแต่สิ่งดีๆเห็นไหม มีทั้งคนแก่ หรือเด็กเนี่ยจะเข้ามาให้คุณเลือกดีๆนะคะ อย่าจับปลาสองมือ เลือกเอาค่ะ เลือกเอา เขาหลงรักคุณทั้งคู่ แล้วเขาก็รักคุณมากๆ เขาไม่อาจที่จะแบบ แบบเปลี่ยนใจจากคุณได้อะค่ะ ฟินใช่ไหม เห็นไหม อ่ะ มาดูกองสีม่วงกันนะคะ เจ้าแมวสีม่วง ใครเลือกเจ้าแมวสีม่วงได้ไพ่สรุปคือ Surrender to Sweetness ไพ่สวยมากๆ Venus Energy Pure Joy Makes Love the Life โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู อธิบายตอนหลังนะคะ มาดูอันนี้ก่อน เจ้าชะตาหรือคนที่มาเลือกไพ่เจ้าแมวเหมียวสีม่วงเนี่ย เมียวเมียว Nine of Wands ไพ่ Nine เอ่อ เก้าไม้เท้า คนที่มาเลือกไพ่ใบนี้เป็นคนเก่งนะคะ แต่ค่อนข้างมีวิบากกรรม ชอบเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยมาก และที่ ที่สำคัญแล้ว เนี่ยคุณหาเงินเก่งนะคะ แต่คุณน่ะจะต้องทำงานเป็นเจ้าของกิจการตัวเองเป็นลูกน้องคนไม่ดี เพราะคุณจะเปลี่ยนงานบ่อย คุณใช้เงินเก่ง แต่ก็เป็นคนหางานเงินเก่งด้วยกัน คุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ชอบ เอ่อ แก้ปัญหาได้ตนเอง กล้าหาญและมีความอดทน สามารถสร้าง เอ่อ สร้างตัวได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ส่วนคนที่แมวเหมียวจะนำพามามอบความร่ำรวยและความรักที่ดีนั้นนะ นางก็จะรวยมากเหมือนกัน เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีเห็นไหม ไพ่ที่เปิดได้คือนายเก้าถ้วยอะ Nine of Cups อะ เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีจิตใจเมตตา ชอบทำงานหลายอย่าง มีชื่อเสียงโด่งดัง และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง มีลูกน้องบริเวณบริวารเยอะ อาจจะประกอบอาชีพเปิดร้านอาหาร เปิดร้านอัญมณี เปิดร้านสวยงาม นั่นแหละ เขาจะนำพาเงินทองและรักดีๆมาให้คุณนะ อ่า มาดูกันว่าไพ่ใบที่สามที่สี่ได้ Ace of Wands and Page of Wands นี่ ได้ไพ่ไม้เท้าทั้งนั้นเลย เจ้าเหมียวสีม่วงจะนำพาให้คุณได้จิกหมอนฟินกับความร่ำรวยเลยแหละ และรักที่ดีกำลังจะเข้ามาสู่คุณนั้น เขาเป็นคนที่จะมาชวนคุณทำงานนะคะ คุณอยากทำงานอะไรเขาจะหาให้คุณ ถ้าคุณไม่อยากทำงานเขาก็จะให้นั่งเป็นคุณนายนับเงินอยู่ที่บ้าน เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาแอบหลงรักคุณมานาน อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ หรืออาจจะเป็นแฟนที่คบกับคุณอยู่ในขณะนี้ เขารักคุณอยากให้คุณสบาย ไม่อยากให้คุณลำบาก เขาอยากให้คุณมีชีวิตดั่งเจ้าหญิง เขาพร้อมเปย์คุณเสมอนะคะ คนคนนี้ เขาอยากให้ความรัก อยากให้เงินทอง อยากให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง เนี่ย แล้วเขาจะเข้ามาในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ว้าว ทำไม perfect อย่างนี้อะ กองแมวเหมียวสีม่วงอะ เอามาดูไพ่ใบสรุปนะคะ เห็นไหม Surrender to Sweetness เนี่ย เขายอมจำนนในความหวานหอมของคุณ Venus Energy Pleasure Joy Makes Love the Life พลังงานของไพ่เทพวีนัสคือเทพของความรักและความสุข เขามีชีวิตที่มีความสุข เขาจะมามอบความสุขให้กับคุณ และคุณก็จะมีแต่ความสุขสมหวัง มีฐานะทางการเงินที่ดี โอ้ย กองนี้สุดๆไปเลย อ่า มาดูเจ้าแมวเหมียวสีฟ้าสิ เจ้าแมวเหมียวสีฟ้าจะมานำพาสิ่งดีๆอะไรให้กับเจ้าของชะตาที่มาเลือกกันนะ ไพ่กองสุดท้ายกองที่สี่นะ ใครจะเข้ามาทำให้คุณร่ำรวยมีรักที่ดีๆให้คุณ คุณได้ไพ่ Activate Activated Earth Power Place Ley Line Truth Where you are led โอเค เรามาดูแล้วกันว่าเจ้าชะตาหรือคนมาเลือกกองเนี้ย เจ้าแมวสีฟ้าได้ไพ่อะไรนะคะ โอ้ คุณที่มาเลือกกองนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีลักษณะของเศรษฐีระดับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน อ่ะว่ากันไป มีชีวิตที่มั่งมีสีสุข หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ได้รับมรดกจำนวนมากร่ำรวยมีความสามารถหลายด้าน ทั้งยังเก่งมีมันสมองที่ดีเลิศ โอ้ ทำไมอะไรจะ perfect ขนาดเนี้ย <laughs> มีพื้นฐานในชีวิตค่อนข้างดี คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทำงานแบงก์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ คนที่เจ้าเหมียวสีฟ้าจะนำพามาให้กับเจ้าชะตาที่เลือกกองนี้นะคะ โอ้โห เขาจะ เขาก็ร่ำรวยมากๆ ได้ไพ่แปดถ้วย Eight of Cups เขานั้นที่จะเข้ามาหาคุณมีความมั่นคง ชอบทำงานเพื่อสนับสนุนสังคมสงเคราะห์ มีฐานะการเงินที่ดี แต่ตอนนี้เขาอาจจะป่วยไม่ค่อยสบาย เครียด คิด วิตกกังวล สับสน วกวน ป่วยใจและป่วยกาย เขาอยากให้คุณช่วยปลอบประโลมเอาใจเขา ส่วนตัวนิดหน่อยเพื่อเขาจะได้มีกำลังใจต่อไป เขารักคุณนะคะ แต่เขาว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพแน่ๆเลย มาดูไพ่ใบที่สามที่สี่ Ten of Wands and Queen of Pentacles เขาคนนี้จะเข้ามามีความมั่น เขาค่อนข้างมีความมั่นคงทางการงาน และค่อนข้างสูง มีธุรกิจ มีโรงงานเป็นของตัวเอง เป็นระดับเศรษฐี มีทุนค่อนข้างมาก เขาเป็นคนค่อนข้างโรแมนติก เขารวย เขาร่ำรวย มีเงินมีทองแล้วนะคะ แต่เหมือนเขาสุขภาพไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ เขารวยด้านอสังหาริมทรัพย์ เขามีที่ดินจำนวนมาก แต่ตอนนี้ คุณต้องดูแลเขาก่อนนะคะ เขาอยากจะให้คุณเอาใจเขาอะ คุณก็ควรที่จะเอาใจแล้วก็ให้กำลังใจเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูไพ่สรุปกันแล้วกันนะคะ กองนี้มันอาจจะแบบ คล้ายๆว่าเข้ามาแบบขี้อ้อนอะ แบบว่าเขาป่วยเขาอยากได้กำลังใจอยากให้คุณพาเขาไป ดูแลรักษาเขาอะค่ะ แต่เขารวยนะคะ มีความมั่นคง ถ้าคุณอยากสบายก็ดูลองลองดูกันไป มาดูไพ่ใบสรุป Activate Earth กันนะคะ Power Place Rely to where you are led เขาไว้วางใจคุณ เขาอยากให้คุณมาทำงานเป็นผู้นำของเขา เขาอยากมอบงานที่ดีๆให้กับคุณ อยากให้คุณเริ่มต้นงานที่ดี เขาพร้อมให้เงินทองคุณ แต่เขาอยาก เพราะคุณเป็นคนเก่งไง เขารู้ เขาอยากให้คุณบริหารงานให้เขา เห็นไหมคะ โอเค แต่ละกองดีๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ฟินจิกหมอนไปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรัก Have a good day บายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ